วันนี้ก็กลับสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับผมโกไก่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม ล่าสมบัติใต้พิภพนะ แต่ชื่อจริงๆ ชื่อภาษาอังกฤษนี่คือก็อ่านไม่ออกเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเรียกชื่อไทยแล้วกัน คือวันนี้เราจะมาลองเล่น สู้กับบอสชั้น 180 นะครับ ก็คือด่านแท่นบูชา นั่นแหละ คือเคยไปเจอคอมเมนต์ว่าไอ้บอสด่านเนี้ยมันแพ้ ทัดไอ้มันแพ้พลังเวทนะ แต่ว่า นั่นแหละแพ้พลังเวท ส่วนกายภาพเนี่ยมันจะหนามากๆ ซึ่งก็ไม่ผิดครับ เพราะ ต้านทานกายภาพคือเกราะ ป้องกันกายภาพมันมี 50% นะ แต่เกราะป้องกันเวทจะมีอยู่แค่ 30% ซึ่งวันนี้ผมเล่นเป็นสายกายภาพนะ แต่ว่า เป็นจะเรียกว่ากายภาพ 100% ก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่าสาย buff ดีกว่า เน้นเป็น buff damage ทางกายภาพนะครับ สู้กับบอส มาดูกันนะว่าผมจะฆ่าบอสชั้น 180 ได้หรือเปล่า ส่วน คนที่ยังไม่เข้าใจหรือคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งการก็มันจะมีช่องกระดานเนี่ย เราสามารถคลิกเพื่อเปิดช่องกระดานได้ คือได้ช่องกระดานพวกนี้บางทีมันจะมีจุดที่เป็นศัตรูซ่อนอยู่ เราสามารถสู้ศัตรูได้นะครับ ก็คือคลิกตีไปหนึ่งทีแล้วพวกนี้ มันก็จะคำนวณจาก damage เราไปทำกับเลือดศัตรูนะครับ แล้วก็เกมนี้มีความหลากหลายตรงที่ศัตรูเนี่ยจะมีบางตัวไม่ใช่บางตัวเกือบทุกตัวมันก็จะมี รูปแบบการโจมตีพิเศษ มี skill ก็มี skill บ้างบางตัวนะครับ บางตัวก็ skill โหดแหละ แล้วก็ตัวเราก็ มีความหลากหลายเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ย มีทั้ง3สายก็คือเป็น นักผจญภัย จอมเวทแล้วก็นักสู้ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถต่างๆ เฉพาะรูปแบบตัวนะครับ ก็คือ จะว่าไงดี แต่ละตัว skill มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ทักษะ skill มันจะไม่เหมือนกัน นั่นแหละคือความหลากหลายของเกมนี้ <laughs> แล้วก็ทุกๆ30ชั้นจะมีบอสตลอดนะครับ ก็นั่นแหละครับคร่าวๆเกี่ยวกับเกมนี้ นะเราได้อัดปะวะ โอเค อัดอยู่ ก็ <coughs> ตามนั้นนะครับ เดี๋ยว เรื่องสายเลยพวกนี้เดี๋ยวผมมาบอกตอนท้ายนะว่าผมใช้เป็นสายอะไรบ้าง เพราะว่าไอ้พวกนักผจญภัยหรือพวกนี้มันก็จะมีเป็น ขั้นๆนะครับ เป็นสายแบ่งเป็นอีกประมาณ 4-5 สายมั้ง แล้วก็นักเวทเลยพวกนี้มันก็ยังแบ่งได้อีก เพราะงั้นเดี๋ยวมาบอกตอนท้ายนะครับ โอเค เราจะสู้กับบอสนะ สิ่งที่เราจะต้องใช้สู้กับบอส นี่อันนี้ <coughs> อันนี้ก็ได้ แบตจะหมด แล้วก็ ใช้ไหน ไม่คุ้ม โอเคนะครับก็แค่นั้นแหละ เอาละน่า เน้นเป็น buff damage ก่อน buff ทั้ง เวทนะครับ จริงๆเป็น buff เวท แต่ว่าถ้ามีสไลด์ที่มีความสามารถของโอดินเยอะ มันจะ ช่วย buff เป็นกายภาพเลยนะครับ แล้วก็ใช้นี่ buff damage แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างนะครับว่าบอสหรือมอนอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีบางตัวเนี่ยที่เป็นตัวระยะไกลมันก็จะมีรูปเวลาที่ขอบด้านขวามือด้านล่างๆมันนะ นั่นถ้าเกิดครบเวลามันก็จะโจมตีเรานะครับ คือมันไม่จำกัดว่าเราต้องตีมันหรือเปล่า มันจะตีเราเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเดินครบ3ครั้งหรือ ตามจำนวนเวลาที่มันบอก <laughs> โอเค หยุดเวลามั้ง skill ที่โกงสุด หวดไป 9,000 10,000 เดี๋ยว damage เหลือเท่าไหร่ เหลือ 6,000 เองเหรอเดี๋ยวขอเช็คนะครับ คลิกที่ตัวมันค้างนะครับ เพื่อเข้าไปดูสถานะของมันนะครับ นี่ไง มันจะมีเขียนอยู่เนี่ย ป้องกันกายภาพ ต้านทานกายภาพใน50 ต้านทานเวท30 นะครับ เป็นความสามารถมัน แล้วก็นี่อันนี้เป็น buff เสียนะครับ ที่เราทำกับศัตรูนะครับ นั่นแหละ <laughs> อันนี้จะเป็น buff เสียที่เราทำกับศัตรู ใช้เป็นอันนี้ เพิ่ม damage ไป แย่ละ <laughs> มันจะตบเราใน turn ถัดไป มันตบเราทีเดียวตายเลยนะ ลืมบอกครับ <laughs> สามารถ stun ได้อยู่นะ โอเค ติดแช่3 turn 3 turn นั้น งั้น buff damage ไปก่อน เพราะยังไงมันก็ตีเราไม่ได้ แล้วเราก็ใช้เป็น เพิ่ม damage ไป เหลืออีก1 turn หยุดเวลา อย่าให้มันได้ตีนะครับ เพราะมันตบเราทีเดียวตายเลย damage เข้าให้6,000เองเหรอ เมื่อกี้ก็โดน damage ให้โดนนี่ไม่เหรอ นี่เอฟเฟกต์ดาบทำลายล้างก็ยังคาอยู่เลย แต่ว่าไม่เข้าเลยอะ <laughs> ทำไมมันหนาเลยวะ เฮ้ย ใจเย็น ทำไมนายหนาขนาดนั้นน่ะ หนาเกิน เอฟเฟกต์น้ำแข็งนี้ของผมมีสไลด์ที่ช่วยเพิ่มจำนวนการแช่นะครับ ก็คือสามารถ stun บอสได้ stun มอนได้นะ ก็ประมาณนั้นครับ ถ้า stun ในจังหวะที่มันกำลังจะตีเราเนี่ย มันจะถือว่าข้าม turn ที่มันจะตีไปเลยนะครับ ก็ต้องรอหมุนเวียนใน turn ต่อไปมันถึงจะตีเราได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ Buff damage ต่อ อย่าให้มันได้ตี เพราะ <laughs> มันหวดทีเดียวตาย งัดมัน นะ 8,000 หยุดเวลาต่อนะ เพราะว่า turn นี้มันจะตีเรา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ยังไงก็ น่าจะชนะได้นะ <laughs> คือโหหยุดเวลาทีขนาดนี้ คือ มันต้องตายแล้วล่ะเพื่อน ถ้านายไม่ตายเราก็ไม่ได้คลิปนะเพื่อน โอเค นี่ นะ เข้าแค่6,000เองอะทำไมน้อยจังวะ โอเค ตีไปหนึ่งที แล้วก็ไม่เป็นไรครับ เรามีแช่เยอะ เราสามารถแช่ได้ buff damage ต่อ เราก็จะทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว มันตีเราอยู่ปะ โอเค ยังมีแช่อยู่ ไม่ตี นี่ ส่วน turn นี้ก็น่าจะตีเราแล้วนะ งั้นเราใช้สถานะนี้ไปเลย แล้วก็ หยุดเวลาต่อ การสู้มันเอาจริงๆ สู้จริงๆไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้สามารถหยุดเวลามันได้ขนาดนี้นะ ก็อันนี้เป็น effect skill ของ จะว่าไงดีอะมันก็เป็น effect skill ทั่วไปนะครับ มันเป็นของ มันไม่มีสายนะ มันเป็น skill แบบจะว่าไงดีอะมันเป็นพวกคาถาอะไรพวกเนี้ย หยุดต่อ ซึ่งคาถาพวกเนี้ยมันจะสามารถได้แบบการสุ่มนะครับในการสู้ตามด่าน แล้วก็การเปิดกล่องหรือการซื้อจากร้านค้านะ ก็จะมี skill ขอเรียกว่าคาถาแล้วกัน จริงๆมันก็เรียกว่าคาถาแล้วแหละ โอเค ถ้าเหลืออยู่ turn 2เดี๋ยวใช้ buff damage turn ถัดไปตี โอเคอยู่เลยละ ถ้าจะบอกว่าสายกายภาพนี่มันก็ไม่ได้โกงหรอก แต่มันก็โกงที่สายเวทใช่ไหมครับ แต่ คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ไอเวทหยุดเวลาเนี่ย มันถึงจะเป็นเวทก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่มี damage เวทเนาะ เพราะงั้นเราไม่นับเป็นสายเวท <laughs> เรานับเป็นสาย buff นะ ผมนับเป็นสาย buff แทน ชิบหายละ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหมดไอเวลานี้ก็ ต้องตันมันก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดใช้เวทมนต์หยุดเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นนับใน turn ของศัตรูนะ จะว่าไอเดียก็ turn ศัตรูมันอยู่ที่ไหน มันอยู่เท่าไหน มันก็อยู่เท่านั้นแหละ มันจะไม่เลื่อนไปต่อนะ ก็ เราก็ต้องหยุดมา stun มันนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยที่เป็นบอสก็จะมีทักษะพิเศษที่เรียกว่าเกรียนมากนะครับ ก็คือ ถ้าเรา stun มันไปรอบหนึ่งนะ แล้วมันหมด stun ปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะมีทักษะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไม่ถูกควบคุมด้วยสถานะใดๆ ก็จะไม่โดนสตัน ด้วยทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือจะไม่สามารถโดนสตันได้นะ แต่ว่าเราสามารถหยุดเวลาได้นะ เพราะว่าเวลานี้มันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์เหนือขอบข่ายของการแบบ มันไม่ใช่ stun อะโอเค นี่ไง ชนะได้ละ สายกายภาพ ชนะได้โว้ย เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกไอเทมที่เราใช้นะครับ ส่วนเรื่องน้ำยา เดี๋ยว มาบอกคร่าวๆก่อน ก็ไอเทมที่ผมใช้ในการผ่านด่านถ้าเกิดใช้กับมอนเนี่ย ผมจะใช้เป็นชุดเกราะนี้นะ เซตพยากรณ์นะ เน้นเอาเลือดนะ มันมี buff เลือดอยู่ นี่ ส่วนเซตด้านนี้ก็จะเป็นเซตชุดนักเวทนะ เอามารับคาถานะทุกครั้ง คือถ้าเราใส่ครบเซตอะทุกชั้นที่เราเลื่อนไปเนี่ย ก็คือที่ผ่านไป มันจะสุ่มเวทคาถาแล้ววันนี้นะ ผมก็ได้เวทหยุดเวลามาจากไอชุดเนี้ยแหละ หรือไม่ก็คุณก็ได้รับจาก สมุดเวทลมนะ เวทหยุดเวลามันเป็นเวทของสายลมอะธาตุลมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมใช้เป็นสไลด์ผมใช้เป็น แมวแห่งอนาคต แล้วก็ปรสิตนะ ใช้เป็นปรสิต แล้วก็โอดิน นี่โอดินนะ โอดิน ส่วนด้านซ้ายมือผมนะ ซ้ายมือผม ซ้ายมือคุณได้แหละ มันก็เป็นตัวปรสิตนะ เนี่ย ปรสิต ผมใช้เป็นปรสิต แล้วส่วนสถานะก็ นี่ สายผมใช้เป็น กักขังวิญญาณนะ เป็นนักผจญภัยกักขังวิญญาณ แล้วก็นักเวทเป็นสาย buff แบบ sup damage อะ <laughs> นี่ไง สาย sup เป็น sup damage นะครับ นี่สาย sup เป็นตำนานนักเวทนะ ก็สาย sup ส่วนสาย นักสู้นี่ผมใช้เป็น น่าจะเป็นเมล็ดแห่งการทำลายล้างปะนี่ไง ใช่ เมล็ดแห่งการทำลายล้างครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของมังกรนะ คือต้องมีนะครับ ไม่มีเนี่ยก็มาชั้นสูงๆไม่ไหวนะ ก็น่าจะสู้ชั้น100เนี่ย ยากลำบากมากนะครับ ส่วนชั้น130นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย สู้ไม่ได้หรอก สู้ได้นะครับ แต่ว่าก็ยากอยู่ดีอะ เพราะเคยเล่นอยู่ ก็ต้องมีเอฟเฟกต์มังกรนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์มังกรก็มันจะมี2สายนะ ก็คือสายเวทกับกายภาพ ผมมาทางด้านกายภาพนะ มันดีที่สุดแล้ว ดีกว่าสายเวท ส่วนอันนี้ก็เป็นของ ทักษะติดตัวของแมวในอนาคตนะ เป็นหุ่นยนต์ ทักษะค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ เป็นตัวฟรี จะว่าฟรีไหม มันก็ฟรีแหละ มันเป็นตัวลับที่ซ่อนอยู่ในด่าน ฐานไหนสักฐานหนึ่งแหละแต่มันเป็นฐานที่เล่นฟรีนะต้องเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆมันจะอยู่ในช่วง ใกล้ๆท้ายๆนะเกือบจะรองท้ายแหละ ก็ประมาณฐานนั้นแหละ เป็นแมวที่ดีมากนะเป็นตัวที่ดีสไลด์ จริงๆเนี่ยผมสามารถยื้อได้กับมันอีกประมาณ9รอบนะก็คืออยู่เวลาไม่ได้อีก9รอบอันนี้คือเอฟเฟกต์อยู่เวลา9รอบ แล้วก็มีนาฬิกาของไอตัวนี้เลยตัวแมวแห่งอนาคตมีหยุดเวลามันอีก6รอบ เรียกว่าไม่ต้องขยับ นะปล่อยตายครับ ตีมันได้ฟรีๆสบายนะ ก็ มีประมาณนี้แหละทั้งหมด ส่วนเรื่องน้ำยากับไอเทมที่เอาเข้ามาเนี่ยเดี๋ยว เอ๊ะมันจะเรียกว่าไอเทมดีป่าวะ ก็น้ำยาแหละ <laughs> มันคือน้ำยานั่นแหละ ก็น้ำยานะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำยาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวขอสิ้นสุดตรงนี้นั่น จริงๆผมจะผ่านอันนี้ไปให้หยุดอยู่ที่181ก็ได้นะถือว่าเอาแบบชั้นอะไรพวกนี้ แต่สำหรับผมมันไม่จำเป็นเนาะเพราะว่า ผม ผ่านด่านนี้ไปถึงชั้น200นะอยู่ที่ชั้น200คือเอาไปทำไมนะชั้น181 <laughs> ขี้เกียจเล่นด้วยนะประเด็น เอาเป็น180แล้วกันถือว่าดูดีกำลังเลขกำลังสวยน้ำยาที่เราใช้ น้ำยาที่ผมใช้นี่ก็จะไม่ปลดล็อก ในระดับเลเวล ไม่ใช่เลยไม่เชิงเลเวลสิ มันจะปลดล็อกจากต้นไม้โลกนะไอ้น้ำยาเนี่ย นี่มันจะปลดล็อกนี่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนี่ไอ้อันนี้แหละ นี่เป็นสูตรยานะ ยานี้จะช่วยให้ เพิกเฉยต่อการต้านทานกายภาพนะ ซึ่งไอ้ที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีสนับมือด้วยนะคือสนับมืออ่ะมันมีทักษะของ กัมมี่ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เป็น skill ติดตัวมันอยู่อ่ะมันช่วยให้เพิกเฉยต่อเกราะอีก 12% รวมๆก็ ถ้ารวมกับอันนี้เป็น 20% ก็จะเป็น 32% ใช่ไหมครับ ส่วนไอ้ปรสิตของผมมาเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยผมเอาไปให้มันกินตัว ขอเรียกว่า monster ด้านจริงๆมันเป็นบอสนะมันเป็นบอสเราไปสู้กับมันแล้วผมได้มาผมไปฆ่ามันแล้ว <laughs> ได้ตัวมาแล้วก็มาย่อยสไลด์เนี่ยแหละ ก็นั่นแหละมันจะช่วยให้เพิกเฉยต่อการต้านกายภาพอีกประมาณ 25% รวมๆก็เป็น 57 นะทั้งหมด 57 ก็เท่ากับว่าเราตีบอสโดยที่บอสไม่มีป้องกันกายภาพนะ แถมไอ้ส่วนที่เกินมาเป็น 7% เนี่ยมันจะช่วย buff damage ของกายภาพให้เราด้วยนะ คือเกินมาก็ทำให้แรงขึ้นประมาณนั้นแหละ เรียกว่า ใส่กายภาพน้องไง นี่ไงเดี๋ยวพาไปดูคอมเมนต์กันนะครับมีคอมเมนต์อยู่ เอ๊ะไม่ต้องหรอกมั้ง จริงๆเดี๋ยวเข้ามาดูในนี้ก็ได้นี่เนี่ยเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่คอมเมนต์นะ ตรงนี้99เปลี่ยนเป็นคอมเมนต์ มันจะมีติ๊กถูกกับติ๊กผิดอะไรพวกนี้อยู่นะ ก็ติ๊กเป็นของ ดูในโซนเรานะ มันจะเป็นขึ้นเป็นภาษาไทยอ่านอยู่ ส่วนชื่อของผมนี่ก็ผมจะตั้งว่าอีกาดำนะ ซึ่งผมเอาไปแปลจาก Google Translate มา คือก็ไม่รู้จะตั้งไง เพราะว่าไอเราก็ ไม่รู้จะ จริงๆจะตั้งว่าสายลมนะ แต่มีคนใช้ชื่อนี้ไปแล้วอะก็เลยเอาเป็นชื่อนี้แล้วกัน นี่นะครับ อยู่อันดับสูงสุดเนาะ ก็ชั้น 180 นี่อันดับสูงสุด ชื่อนี่เลย ชื่อว่ากาดำนะครับ ไม่ได้ตั้งเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษละ เปลี่ยนชื่อละ มีคนใช้ตัวคล้ายเราด้วย โอดิน โอ้แต่ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ตัวนักสู้ไม่ใช่นะ ตัวนักสู้ก็เป็นตัว มาเฟีย ตัวรีดไถ นี่น้ำยา เดี๋ยวพาไปดูขวดน้ำยาหน่อยดีกว่า ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มีน้ำยาเนี่ย เดี๋ยวผมแนะนำเป็นสายใหม่ก็ได้ ไอ้นั่นสายนี้นี่โหด โหดมากๆ โหดแบบ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึงมันนะ แต่มันโหดจริงนะ คือแต่มันจะเล่นยากหน่อย น้ำยาที่ผมใช้เมื่อกี้นี้มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อเดี๋ยวติ๊กตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย หายเหรอ ไม่ใช่ ไม่ มันไม่หาย นี่ไง นี่นะครับเนี่ย เพิกเฉยต่อการโจมตีกาย เพิกเฉยต่อการต้านทานกายภาพนะ คนนี้เลย ส่วนสายที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีนะ แต่ว่าก็ต้องมีอาทีน่าก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำปลดล็อก quest ลับนะ มันไม่เชิง quest ลับ มันเป็นแบบ ไอเทมลับแหละ ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัวนักรบ นักรบเกาะอะไรทุกอย่างเนี่ย ที่เป็นของฐานทัพเรานะครับ เป็นฐานทัพโอลูเวย <laughs> มันชื่อว่าโอลูเวยนะ มันจะได้นี่มา ซึ่งมันจะแพงหน่อยนะ ราคาแม่ง 600,000 ชิดเก้โคตรแพง นี่เนี่ย ก็ใช้เป็นอันน้ำตาชีน่า เดี๋ยวเรามาแนะนำสายกัน น้ำตาทีน่า แล้วก็ ส่วนสายแนะนำสำหรับคนที่ใช้น้ำตาทีน่าไปแล้ว แล้วก็ถ้าเล่นตัวนี้ก็เป็นน้ำตาทีน่า แล้วก็ตัวคอมโบกับตัว โอดินนะ ไอ้สองตัวเนี้ยคือแมวในอนาคตกับโอดินเนี่ย สองตัวนี้ถือเป็นตัวหลักนะ ส่วนนักสู้เนี่ย คุณจะใช้เป็นอะไรก็ได้ แนะนำตามด่านนะ ใช้เป็น แต่ถ้าเป็นผม ผมจะใช้เป็น นี่นะ ใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้คือใช้ในฐานทัพแอลลอนนะ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ถ้าเกิดเลือดมากกว่า 30% หรือไม่จะใช้เป็นตัว เนี่ยจะมี2ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเหมือนกัน นี่พ่อครัว กับนักรีดไถมาเฟียนั่นแหละ มาเฟีย เป็นความสามารถที่ดูแบบ เหี้ยมมากอะ คือสามารถรีดไถร้านค้าได้นะครับ skill มัน ก็เข้าไปในร้านค้าแล้วก็มีมุมด้านซ้ายล่างนะ กดรีดไถได้ แต่ก็มีโอกาสสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ ส่วนพ่อครัวเนี่ยความสามารถมันก็จะเป็นการทำอาหารนะ อาหารพวกเนี้ย ที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ต่างไป อย่างเช่น buff พลังเวทให้เรา แล้วก็ buff การโจมตีกายภาพ buff เลือดอะไรพวกเนี้ยก็มีอยู่นะ แต่เป็น buff ถาวรไง มันดีตรงเนี้ยแหละ ซึ่งวัตถุดิบเราจะได้ตามด่านนะ เราจะได้จากการฆ่ามอนบ้าง ก็มันค่อนข้างดูน่าโหดร้ายอยู่นะ <laughs> เอาเนื้อศัตรูมาทำกินนะ แต่มันก็ความจริงเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ มีแค่นั้นแล้วนะ ที่เราจะแนะนำ อย่างที่บอกไปนะ โอดินเป็นตัวหลักนะครับ โอดิน เอ้ยไม่สิ แมวแห่งอนาคตครับ โอดินเป็นตัวหลักนะ เทิดเล่นเป็นสายของผมอะนะ แล้วก็ มันมีตัวอื่นปะ นี่จริงๆ ไอ้ชั้นตัวที่ผมผ่านไป200ชั้น เดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อผมแบบผ่านอันนี้ไปถึงชั้น200นะ ก็ ไม่เชิงผ่านไปถึงชั้น200 มันก็ติดอยู่ที่ชั้น200แหละ นี่ไง มันก็มีเขียนอยู่ด้านบนนะ นี่ไง สูงสุด200ชั้น ก็ผมผ่านได้ไปด้วยตัว โนบุนากะ ใช่ปะ อ่ะ ใช่ โนบุนากะนั่นแหละ นี่โนบุนากะอยู่ไหนนะ อ่ะ นี่โนบุนากะ ตัวผมยังไม่เต็มนะ ก็ ผมเน้นเป็นฐานทัพโอลูเวยนะ <laughs> โอ มันชื่อโอลูเวย นี่ ชื่อออกเสียงยากมาก นี่ไง โอลูเวย ดาบโอลิ ดาบโอลูเวย ออกเสียงยากมาก ส่วนฐานทัพนี้เป็นฐานทัพคานาร์นะ แล้วก็ฐานทัพ เพลงแห่งผู้ท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็น หุบเหวลึก เสียงบางหกเจ้าเงียบ ซึ่งฐานทัพที่ผมเน้นใช้ประจำเนี่ยจะเป็นฐานทัพคานาร์นะ แต่ว่าเป็นฐานทัพที่ผมไม่ได้เน้น ขนาดนั้นอะ คือผมเน้นหนักไปทางดาบริโอยนะ ก็ฐานทัพแรกเลย ฐานทัพนี้ก็โหดเหมือนกันนะ ฐานทัพ ดาบโอโอยเนี่ยมันจะโหดไปทางสาย buff นะครับ สาย buff damage ไม่เชิง buff damage หรอก เป็นสายสะสมสถานะนะครับ มันค่อนข้างโหด แล้วก็เป็นสายแบบ จะว่ากึ่งๆแทงก็ได้นะ เพราะหลายตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการป้องกันที่ดีมากๆ ส่วนสายทางสายนี้มันจะเป็นทางเชิง buff buff และ skill นะ หลักๆจะเป็นสาย skill ส่วนสายอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ คือรู้ว่ามันก็ผมรู้แค่ไอตัวโนบุนากะกับ ชาลาดิน มีอยู่แค่นี้เลย รู้จักแค่ 2-3 ตัวเอง เพราะในพวกนี้ผมไม่ได้เล่นเลยเลย ผมเล่นอยู่3ตัวเนี้ย เพราะมันโหดสุดละ ไอ้แพนด้าก็โหดนะ ส่วนฐานทัพนี้ก็ค่อนข้างจะ ตอบยากไง มันก็โหดแหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงอะสิ เล่นไม่เป็นฐานทัพนี้ แต่จริงๆตัวที่พาผมมาโหดขนาดนี้ก็นี่เลย ตัวกบ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ผมรู้สึก มัน ค่อนข้างจะ สุดๆนะ เป็นตัวที่พาผมมาได้ไกลมากๆ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมใช้แล้วแบบผ่านด่านง่าย เคลียร์ด่านเร็ว ภารกิจก็ง่ายนะครับ มันง่ายตรงไอ้ดาวกระจายมันเนี่ยแหละ คือเนี่ยมันจะมีดาวกระจายอยู่นะครับ คือเข้าไปในด่านอ่ะ มันจะให้ดาวกระจายมา ไอ้ดาวกระจายพวกเนี้ย มันจะสามารถปาศัตรูได้ทุกตัวพร้อมๆกันนะ ก็ damage ก็ค่อนข้างแรงนะ ใช้ในช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างดี แต่พาไปไม่ได้ไกลถึงชั้น100นะ ถ้าเกิดจะพาไปถึงขนาดนั้นต้องใช้ตัวอื่นมา buff แทนนะครับ ก็ต้องมีฝีมือในระดับหนึ่งด้วยล่ะ นะ เดี๋ยวเราพูดมากี่นาทีแล้ววะ 22 นาที ก็โอเคนะ แล้วก็เกี่ยวกับเกม Dawn of Player เนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ จะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นกับเพื่อนแล้วกันนะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจะเล่นแบบเอาเพื่อนมาช่วย แล้วก็เรามาฟาร์มคนเดียวอันนี้ดีนะ เดี๋ยวมันมีข้อเสียเยอะอะการเล่นโหมดออนไลน์ โหมดกับเพื่อนนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้เขาก็คงไม่ได้แก้ ผู้พัฒนาเขาไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วเนาะ ก็เลยปล่อยวางไว้ มันก็เลย <laughs> อยู่แค่นั้นแหละ แต่จริงๆพัฒนาต่อก็ดีนะ เพราะมันเล่นได้ตั้ง6คนเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ลื่นไหล แล้วก็ เล่นไม่มีค้าง หรือไม่มีแบบตีไม่ได้หรือว่านะ ก็โอ้โห ถือว่าเจ๋งนะ เกมดี เพราะเป็นเกมที่สนุกนะ แล้วก็ มีเกมที่ผมอยากจะทำอยู่บนช่องนะ เป็นเกมเกี่ยวแนวเนื้อเรื่อง ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่น เพราะว่าแบบเอ้ย กะว่าแบบเฮ้ย เราจะแคสลงดีป่าววะ แต่ว่าก็ถือว่าน่าสนใจดีนะ แต่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างดูน่าเบื่อไปนิดนึง แต่ก็เป็นเกมที่ผมชอบแหละ เอ้ย เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลองมาทำอธิบายดีไหม อธิบายเกี่ยวกับเกมนี้ เพราะปกติอะ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้คืออธิบายให้แค่คนที่เขาเล่นเกมเนี่ย เขาเข้าใจไง เพราะงั้นเราก็เดี๋ยวเรามาทำการอธิบายหรือรีวิวเกี่ยวกับเกมนี้ ให้คนที่เขาไม่ได้เล่นดีหรือเปล่านะ จะได้รู้ว่าแบบเกมมันเป็นยังไงมั่ง ไม่ใช่อยู่ในกรอบแคบๆของคนที่แบบเขาเล่นเกมนี้เท่านั้น แล้วก็ จริงๆตอนเนี้ยผมเพิ่งมา ไม่ต้องบอกมั้ง ก็อยู่ที่ชั้นอวกาศแหละมันก็อยู่ในช่องว่างช่องว่างอวกาศแหละ เกมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแล้วก็เกี่ยวกับน้ำตาทีน่าเนี่ย จริงๆเนี่ยมันมีวิธีหาอยู่นะ ไอ้น้ำตาทีน่าที่ผมเอาไปให้ดูที่ผมบอกว่า combo สายแล้วพวกเนี้ยเน้น damage หนักจะโหดมาก แต่ก็จะเน้นเป็น damage buff ก็ได้นะ damage buff ก็โหดเหมือนกัน โหดกว่าด้วย <laughs> เอาจริงๆอะถ้ามีตัวเยอะ ก็ไอตัวที่เราต้องใช้จริงๆในการปลดล็อก ไม่เชิงภารกิจลับเป็นไอเทมลับแล้วกัน เราต้องใช้ตัว ไหนว่ามันอยู่ไหนมันอยู่ในฐานทัพนี่แหละ นี่ไง เปลี่ยน skin ซะจำไม่ได้เลย ก็นี่ครับนักรบสวรรค์นะเราจะใช้ตัวนี้เลย ซึ่งไอตัวนี้แหละที่เราจะเอาไปใช้ เนี่ยมันจะมีบอกว่าเมื่อออกรบจะได้น้ำตาที่หน้าเลยพวกนี้นะครับ ให้เราจริงๆให้เราเอาตัวเนี้ยไป ด่าน กาเดียเตอร์นะกาดี ก็กาเดียเตอร์แหละ ด่านกาเดียเตอร์ซึ่ง ให้เราไปสู้ในด่านนั้นนะมันจะมีวิธีอธิบายอยู่ ไม่เชิงวิธีอธิบายหรอกมันเล่นเล่นไปเดี๋ยวก็น่าจะสู้ได้แหละถ้าเกิดเราไปเจออาทีน่านะ เราก็ต้องสู้อาทีน่านะแล้วมันก็น่าจะปลดล็อกไอเทมให้ ส่วนถ้า มันไม่ปลดล็อกไอเทมให้แล้วใครสนใจเดี๋ยวทำคลิปบอกก็ได้นะ สำหรับคนที่อยากรู้ก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะครับส่วนคนที่ไม่อยากก็ ไม่เป็นไรนะก็เท่านั้นแหละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ชอบมากๆก็กดติดตามด้วยนะครับ คือไอที่บอกไม่สนใจยอดวิวไม่สนใจยอดไลค์เลยวันนี้ในแต่ก่อนนี่คือแบบอยากจะย้อนเวลากลับไปเปิดกระบาลสักทีหนึ่งจริงๆ เพราะว่าจริงๆยอดวิวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการแบบที่คนเข้ามาดูนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจอะ อย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคนที่เข้าทำคลิปโดยที่ไม่มีใครดูแล้วเองจะทำคลิปไปทำซากอะไรวะถ้าไม่มีคนดู <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ